นายเอนกนาวิกมูล นักเขียนสารคดีด้านประวัติศาสตร์ ชีวประวัติบุคคล และศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นของไทย ที่ได้รับการเผยแพร่ลงในหนังสือพิมพ์ และนิตยสารต่างๆ กว่า สองร้อย เรื่อง ท่านสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีรัฐศาสตร์บัณฑิต สาขารัฐประศาสนศาสตร์ จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หลังจบการศึกษาได้เริ่มทำงานเป็นนักเขียนคอลัมน์ศิลปวัฒนธรรมให้กับหนังสือพิมพ์เจ้าพระยา และนิตยสารอื่นๆอีกหลายเล่ม ต่อมาท่านก็ได้เข้าทำงานที่ศูนย์สังคีตศิลป์ของธนาคารกรุงเทพจำกัดเป็นระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปี ก่อนจะลาออกเพื่อมาเป็นนักเขียนสารคดีอาชีพ นักวิชาการอิสระ วิทยากร และบรรณาธิการเฉพาะกิจให้กับหนังสือด้านศิลปะวัฒนธรรมของสถาบันการศึกษาและองค์กรต่างๆ จนถึงปัจจุบัน สารคดีของนายเอนกนาวิกมูลมักเริ่มต้นจากการสังเกตตั้งข้อสงสัยและพยายามแสวงหาคำตอบทั้งจากเอกสารเก่าภาพถ่ายในอดีตการสัมภาษณ์ปราชญ์ผู้รู้และประสบการณ์ตรงจากการเดินทางเข้าไปค้นหาข้อมูลในพื้นที่จริงท่านมักเปรียบตัวเองอยู่เสมอว่าเป็นคนปะชุนประวัติศาสตร์คอยทำหน้าที่ตรวจสอบแก้ไขข้อมูลเก่าหรือนำเสนอข้อมูลใหม่เพื่อให้สังคมได้รับความรู้ที่ถูกต้องและชัดเจนที่สุดอยู่เสมอ จากการทุ่มเททำงานทางด้านสารคดีศิลปวัฒนธรรมอย่างมีคุณภาพต่อเนื่องยาวนานมากว่า สี่สิบห้า ปี นายเอนกนาวิกมูลจึงสมควรได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม